ต่อมาค่ะเป็นปัญหาที่ 11 นะคะ ปัญหาเก็บผลไม้ค่ะ เรื่องมีอยู่ว่าชายคนหนึ่งค่ะ เขาเข้าไปเก็บผลไม้ในสวนผลไม้แห่งหนึ่ง เขาต้องผ่านประตูถึง 7 ประตูค่ะ แต่ก่อนที่จะถึงสวนผลไม้ค่ะ แต่ละประตูก็จะมียามเฝ้าขากลับนะคะ 1 คน เขาก็แบ่งผลไม้ให้ยามทั้ง 7 ค่ะ โดยยามคนที่ 1 นะคะ จะได้ผลไม้ไปครึ่งหนึ่งของผลไม้ทั้งหมด และแถมให้อีก 1 ผลค่ะ ต่อมาค่ะ ยามคนที่ 2 ค่ะ เขาก็จะได้ผลไม้ครึ่งหนึ่งของผลไม้ที่เหลือค่ะ แล้วก็โดนแถมให้อีก 1 ผลนะคะ เขาทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนสุดท้ายค่ะ เขาเองนั่นแหละค่ะ ที่เหลือผลไม้เพียงแค่ 1 ผลเท่านั้นค่ะ โจทย์ก็เลยอยากรู้ว่าเขาเก็บผลไม้เนี่ยได้จำนวนคู่หรือจำนวนคี่ เพราะเหตุใด และเดิมเขาเก็บผลไม้มาได้กี่ผลค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มที่ยามคนที่ 1 ค่ะ เขาบอกว่ายามคนที่1เนี่ยได้รับผลไม้ครึ่งหนึ่งของผลไม้ทั้งหมด แต่เราไม่ทราบถูกไหมคะว่าผลไม้ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดกี่ผล งั้นเราจะกำหนดให้ x แทนจำนวนผลไม้ทั้งหมดค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะเริ่มเลยนะคะว่าคนที่ 1 ค่ะ ได้รับผลไม้ นะคะ ครึ่งหนึ่งของผลไม้ทั้งหมดก็จะเป็น x ส่วน 2 แล้วก็ได้ของแถมอีก 1 ก็เลยกลายเป็น x ส่วน 2 บวก 1 ผลนะคะ ทีนี้ค่ะ เราอาจจะจัดรูปก็ได้ค่ะ ก็คือทำส่วนให้เท่ากันค่ะ เราก็ลองคูณ 2 เข้าไปดูนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็จะได้กลายเป็น x บวก 2 ทั้งหมดส่วนด้วย 2 นะคะ ต่อไปเราจะมาหาว่ายามคนที่ 2 ได้รับผลไม้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ แต่บังเอิญค่ะ ในที่ไฮไลท์สีชมพูเขาบอกว่าคนที่2เนี่ยได้ผลไม้ครึ่งหนึ่งของ ผลไม้ที่เหลือค่ะ ครึ่งหนึ่งของผลไม้ที่เหลือนะคะ แสดงว่าเราต้องหาผลไม้ที่เหลือก่อนถูกต้องไหมคะ เรามาหากันเลยค่ะว่าตอนนี้ ชายคนนี้ค่ะเหลือผลไม้เท่าไหร่ค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ก็คือเราจะเอาจำนวนผลไม้ทั้งหมดค่ะ ลบ จำนวนผลไม้ที่ยามคนที่ 1 ได้รับออกค่ะ ก็คือ x x ส่วน 2 บวก 1 ค่ะ อย่าลืมใส่วงเล็บคลุมด้วยนะคะ เพราะว่าก้อนนี้ทั้งก้อนคือก้อนที่คนที่ 1 ได้รับไปค่ะ ต่อมาค่ะให้นักเรียนคำนวณได้เลยค่ะ ก่อนคำนวณค่ะ อย่าลืมนะคะว่าก้อนนี้กับก้อนนี้ค่ะ สามารถกระจายลบเข้าไปได้ค่ะ เมื่อเราถอดวงเล็บนะคะ เราจะทำการถอดวงเล็บกันเลยค่ะ ก็จะกลายเป็น x ลบ x ส่วน2ลบ1ค่ะ ต่อมาเราจะทำการคำนวณเลขนะคะ บังเอิญเราเห็นว่า x กับ x ส่วน2สามารถบวกลบกันได้ค่ะ เราก็จะเริ่มทำส่วนให้เท่ากันทั้งเศษและส่วนค่ะ คำตอบที่ได้นะคะ 2x ลบ x จะได้ x ส่วน2ค่ะ แล้วก็ลบ1ค่ะ อันนี้คือจำนวนผลไม้ที่เหลือนะคะ หลังจากที่เราได้ทราบจำนวนผลไม้ที่เหลือแล้วนะคะ ก็ถึงคิวคนที่2แล้วค่ะว่าเขาจะได้รับผลไม้จำนวนกี่ผลค่ะ จากโจทย์ค่ะเขาบอกว่าคนที่2เนี่ยได้รับผลไม้ครึ่งหนึ่งของผลไม้ที่เหลือค่ะ ก็เลยเป็นเศษ1ส่วน2คูณกับผลไม้ที่เหลือก็คือ x ส่วน2ลบ1และเขาก็ยังได้แถมอีก1ผลค่ะ ต่อมาค่ะเรามาเคลียร์เลขกันนะคะ เราจะกระจาย1ส่วน2เข้าไปในวงเล็บค่ะ ก็เลยได้เป็นเศษ x ส่วน4ลบ1ส่วน2แล้วก็บวก1ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ x ส่วน4ลบ1ส่วน2บวก1นะคะ ก็จะได้บวก1ส่วน2ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราลองทำส่วนให้เท่ากันดูนะคะ ด้วยการคูณ2ทั้งเศษและส่วนค่ะ ก็จะได้เป็น x บวก2ทั้งหมดส่วนด้วย4ผลค่ะ ทีนี้ค่ะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าในจำนวนผลไม้ที่คนที่1ได้รับอะค่ะ มันคือ x บวก2ทั้งหมดส่วนด้วย2และจำนวนผลไม้ที่คนที่2ได้รับคือ x บวก2ทั้งหมดส่วนด้วย4นักเรียนสังเกตไหมคะว่ามันเป็นแบบรูปค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องหาจำนวนผลไม้ของคนที่3คนที่4และคนที่5จนถึงคนที่7เพราะเนื่องจากโจทย์ระบุแล้วว่าทำในลักษณะแบบเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ายามคนที่3คนที่4คนที่5และคนที่ถึงคนที่7เนี่ยได้รับผลไม้คนละเท่าไหร่ค่ะ จากแบบรูปที่ได้นะคะ เราก็เดาได้ไม่ยากเลยค่ะว่า ยามคนที่3จะต้องได้รับผลไม้เศษ x บวก2ทั้งหมดส่วนด้วย8แน่นอนค่ะ เพราะถ้าดูจากแบบรูปนะคะ ส่วนจะเป็น2ส่วน4แล้วก็ส่วนจะเป็น8โดยเพิ่มทีละ2เท่าค่ะ คนที่4ก็จะเป็น x บวก2ทั้งหมดส่วนด้วย16ผลค่ะ คนที่5ก็จะเป็น x บวก2ทั้งหมดส่วนด้วย32ผลค่ะ คนที่6ก็จะเป็น x บวก2ทั้งหมดส่วนด้วย64ผลค่ะ และคนสุดท้ายจะได้ x บวก2ทั้งหมดส่วนด้วย128ผลนั่นเองค่ะ
หลังจากที่เราได้จำนวนผลไม้ของคนทั้ง7คนแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะเราก็จะมาดูกันว่าชายคนนี้เขาเก็บผลไม้ในสวนได้เท่าไหร่ เราก็แค่เอาจำนวนผลไม้ที่คนตั้งแต่คนที่1ถึง7ได้รับอะค่ะมาบวกกันค่ะ แต่เดี๋ยวอย่าลืมนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเหลือผลไม้อีก1ผล เราก็ต้องบวก1ด้วย แล้วเราก็จะได้เท่ากับผลไม้ทั้งหมดก็คือ x นั่นเองค่ะ ก็จะกลายเป็นรูปแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือตั้งแต่คนที่ 1 ถึงคนที่ 7 นะคะ แล้วก็รวมกับผลไม้ที่เหลือก็คือ 1 จะได้เท่ากับจำนวนทั้งหมด จากนั้นให้นักเรียนแก้สมการได้เลยค่ะ แต่จากรูปแบบนะคะ เป็นเรื่องของเศษส่วนเนาะ เป็นการบวกเศษส่วน เราก็ต้องทำส่วนให้เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาคอรนอค่ะ ทีนี้ค่ะ ถ้าเราชำเลืองดีๆเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปตั้งหารคอรนอก็ได้ค่ะ เพราะดูจากรูปแบบแล้วเนี่ย เราจะต้องทำส่วนให้เท่ากับ 128 ทุกตัวถูกต้องไหมคะ งั้นเราก็จะมาเริ่มคูณกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ตัวแรกนะคะ เราก็จะคูณที่
64 ทั้งเศษและส่วนค่ะ ต่อมาเราก็ทำการแก้สมการได้เลยค่ะ ส่วน 128 ที่เป็นตัวหารเราจะกำจัดทิ้งด้วยการคูณ 128 ทั้งสองข้างของสมการค่ะ เพราะฉะนั้นทางฝั่งซ้าย 128 ก็จะหายไป ทางฝั่งขวาก็จะมี 128 เพิ่มเข้ามา ซึ่งคูณกับ x ค่ะ จากนั้นค่ะเราจะเริ่มเคลียร์ตัวแปรกันเลยค่ะ ก็เลยตอบ 382 เราก็เลยได้ว่าจำนวนผลไม้ทั้งหมดค่ะ มีทั้งหมด 382 ผลนะคะ